ก็เป็นคนสุขภาพดีดีทุกอย่างหมดเลยถึงแม้ว่าจะวัย 65 ปีแล้วไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่มีปัญหาเรื่องเดียวก็คือระบบขับถ่ายไม่ดีแล้วก็พอระบบขับถ่ายไม่ดีเนี่ยบางทีก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างมันก็เกิดอาการมีกลิ่นออกมา พอดีคุยกับเพื่อนกับหมอก็บอกว่าสงสัยอาจารย์หนึ่งในไส้เน่าแล้วล่ะเพราะว่ามันมีกลิ่นลมหายใจมันไม่สะอาด
อืม
ก็เพราะว่าเนื่องจากว่าระบบขับถ่ายไม่ดีก็อาจจะมีเวลาถ่ายออกมาบางทีก็ถ่ายยากถ่ายลำบากถ่ายไม่สะดวก
ค่ะ อืม
บางคนเขาก็ถ่ายเช้าถ่ายเย็นเขาก็ถ่ายดีแต่ว่าเราเนี่ยถ่าย
อือฮึ
วันเว้นวันสองวันแต่ถ้ากินถ้าเห็นว่าไม่ดีแล้วมันอืดมันก็จะแน่นๆขึ้นมาก็ไปหาดีท็อกไปหาซื้ออะไรก็ได้ที่มันกินมันช่วยให้ถ่าย
ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์นะคะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีค่ะวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะอีกเช่นเคยนะคะในการมาเยี่ยมลูกค้าที่บ้านนะคะซึ่งลูกค้าท่านนี้นะคะได้บอกกับชิวว่าคนรอบตัวเนี่ยต่างให้ฉายาเขาว่าไส้เน่านะคะแต่ว่า จะเป็นยังไงนะจะไส้เน่าเกิดมาจากอะไรแล้วตอนนี้มีวิธีแก้ยังไงนะคะวันนี้เดี๋ยวเราให้ลูกค้าเล่าจากปากเขาเองเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะแนะนำตัวนะคะให้ทุกคนได้รับฟังหน่อยค่ะ
ครับ อาจารย์หนึ่งชัยพิชิตพุ่มจำปาครับ
ค่ะอาจารย์หนึ่งคะไอฉายาที่อาจารย์บอกว่าเป็นที่เขาเรียกกันว่าไส้เน่าเนี่ย มาจากอะไรคะ
ก็เป็นคนพูดเองว่าตัวเองเนี่ยไส้เน่า
อืม
ก็เป็นคนสุขภาพดีดีทุกอย่างหมดเลยถึงแม้ว่าจะวัย 65 ปีแล้วไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่มีปัญหาเรื่องเดียวก็คือระบบขับถ่ายไม่ดี
อ๋อ
แล้วก็พอระบบขับถ่ายไม่ดีเนี่ยบางทีก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างมันก็เกิดอาการมีกลิ่นออกมา
อ๋อ
หายใจนี่มีกลิ่นเหม็นออกมา
ไม่ใช่กลิ่นปากเราแต่เป็นจาก
ไม่ใช่มาจากในท้องลำไส้มาจากในท้อง
ลำไส้ข้างใน อืม
พอดีคุยกับเพื่อนกับหมอก็บอกว่าสงสัยอาจารย์หนึ่งในไส้เน่าแล้วล่ะเพราะว่ามันมีกลิ่นลมหายใจมันไม่สะอาด ก็เพราะว่าเนื่องจากว่าระบบขับถ่ายไม่ดี
อืม ค่ะ
ก็อาจจะมีเวลาถ่ายออกมาบางทีก็ถ่ายยากถ่ายลำบากถ่ายไม่สะดวกก็พยายามหาอะไรที่จะมาช่วยตัวเองกินแล้วจะให้ระบบขับถ่ายดี
อืม อืม
เพื่อจะได้ล้างลำไส้ของตัวเองก็กลัวเหมือนกันว่าในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะมีผลเกี่ยวกับโรคลำไส้
ค่ะ
ได้
ถามอาจารย์หนึ่งนิดนึงว่าอาการที่เราถ่ายลำบากถ่ายไม่สะดวกเนี่ยเป็นมานานหรือยังคะอาจารย์
อืม เป็นมานานเป็นมาตั้งแต่อายุ50กว่านี่ก็มีปัญหาเรื่องนี้มาตลอดแต่จริงๆเป็นมาเป็นระยะระยะมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
จำไม่ได้ เป็นเด็กๆก็เป็นก็มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายอยู่เหมือนกัน
ค่ะ มันทำให้เราใช้ชีวิตลำบากยังไงบ้างคะอาจารย์อยากให้เล่าตรงนั้นหน่อย
ก็คือเวลากินอะไรเข้าไปแล้วมันก็กินไปนิดมันก็อึดอัดมันก็อิ่มเร็วแล้วมันก็
อ่า
มันไม่สบายอ่ะมันไม่สบายเพราะระบบขับถ่ายมันมีปัญหาระบบขับถ่ายมันไม่ถ่ายทุกวันอย่างเงี้ยถ่ายก็นิดหน่อยมันทำให้ร่างมันทำให้ไม่สบายไม่สบายตัวไม่สบายข้างใน
อืม แสดงว่าเราชวนอาจารย์หนึ่งไปร้านบุฟเฟ่ต์ไม่ได้เพราะว่าจะอิ่มเร็ว
ก็ไม่ค่อยกินไม่ค่อยกินบุฟเฟ่ต์เพราะว่าถ้าเป็นพวกอาหารที่มันเป็นเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่กินก็ไม่ค่อยกินกินแต่พวกอาหารที่เป็นผักกินก็กินกินบ้างเนื้อก็มีบ้างพวกปลาพวกอะไรนี่ก็จะกินอันนี้ของจริงเลยนะไม่ได้เมคนะไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่เพราะมันถ่ายยากมันย่อยยาก 3 วัน4
ค่ะ อือหือ ค่ะ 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 อืม
วันจะถ่ายทีอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
ระยะของการถ่ายก็คือ3-4 วันเลยถ้าสมมติว่า
ถ้ากินเนื้อ
ถ้ากินเนื้อค่ะ
ถ้ากินปลากินอะไรก็อาจจะเว้นไปวันหรือ2 วันค่อยถ่าย
ค่ะ
บางคนเขาก็ถ่ายเช้าถ่ายเย็นเขาก็ถ่ายดีแต่ว่าเราเนี่ยถ่ายวันเว้นวันสองวันแต่ถ้ากินถ้าเห็นว่าไม่ดีแล้วมันอืดมันก็จะแน่นๆขึ้นมาก็ไปหาดีท็อกไปหาซื้ออะไรก็ได้ที่มันกินมันช่วยให้ถ่าย
อือหือ ค่ะ มันทำให้เราใช้ชีวิตลำบากนะคะในการที่เราเป็น
มันอึดอัด
มันอึดอัด
มันอึดอัดแล้วบาง
เรื่องเดียวเลย
เรื่องเดียวมันอึดอัดหายใจก็มีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันอึดอัดซึ่งมันเราอยู่ในสังคมต้องพูดต้องคุยมันลำบาก
อืม ค่ะจนมาเจอตัวช่วยของเราพระเอกของเราบาลานซ์เอฟ
สรุปแล้วมันก็หา ใช่ ก็แอบกินของลูกที่ใส่กล่องมันมีอยู่ซองเดียวอะไรอย่างเงี้ยลูกเขาจะมีของส่งมาที่บ้านอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ก็เราก็รับไว้แล้วก็แกะดูมันก็จะมีแถมมาซองหนึ่ง
อ่าใช่เป็นของแถมจากทางบริษัท
อันนี้ นี่เรื่องจริงไงไม่ได้โกหกนี่เรื่องจริงก็แถมมาซองหนึ่งแล้วก็ลองมาลองเห็นน้ำเขียวๆเพราะปกติเคยกินทั่วไปเนี่ยมันจะกินยาก
ค่ะ มันเป็นยังไงคะ
มันขืนมันขมมันขมขื่น มัน
<laughs>
ไม่อร่อยอ่ะมันไม่อร่อยแต่อันนี้น้ำเขียวๆเออก็ดื่มง่ายก็กินง่ายดี
หอมอร่อยค่ะ
เออหอมอร่อยแล้วก็กินเลยกินเสร็จแล้วก็เข้านอน บางทีกินตอนเช้าเลย ตื่นเช้าเมื่อวานนี้ไม่ถ่ายเลยวันนี้ตอนเช้าตื่นเช้ามากินเลยพอประมาณ4-5 โมงเย็นมันก็ถ่ายเยอะออกมาสบายท้อง
อืม ค่ะ
อ่าก็
ก็ไม่อึดอัดแล้ว
ไม่อึดอัดถ้าระบบขับถ่ายไม่ดีกางเกง30มันใส่แล้วมันอึดอัดไงแต่ตอนนี้ก็ยังใส่30ได้เหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ใส่30มาแบบนี้ไม่เคยขยับขึ้นเลย
ค่ะ
ก็เป็นอย่างนั้น
อาจารย์หนึ่งทานมานานแล้วยังคะบาลานซ์เอฟ
ก็ น่าจะหลายเดือนแล้วล่ะละทันหลายเดือนแล้วนะล่ะ
ก็ต้องมีติดบ้านไว้เลย
ก็มีเลยยังมีอย่างกล่องหนึ่งยังมีอยู่นะ
อืม
ตอนหลังมาซื้อก็มีซื้อมาไว้ตลอดไม่ต้องแอบกินแล้วไง
โอเคค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เป็นเหมือนอาจารย์หนึ่งบ้างไหมคะแบบว่ามีเรื่องเกี่ยวกับระบบลำไส้ไม่ดีอะไรเงี้ยอยากจะฝากอะไรบอก
ก็ถ้าจะให้ฝากก็บอกว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ใหญ่มากๆเรื่องระบบขับถ่ายเพราะว่าคนเรากินเข้าไปมันต้องออกถ้ากินแล้วไม่ออก เหมือนหายใจถ้าเข้าแล้วมันไม่หายใจออกมันก็ตายถ้าหายใจออกแล้วมันไม่เข้าก็ตายและอาหารก็เช่นเดียวกันถ้ากินเข้าไปแล้วมันไม่ถ่ายออกได้สะสมสะสมมันก็เน่ามันทำให้เกิดปัญหา มีปัญหาภายในในลำไส้เรา แล้วก็มันมีผลต่อเนื่องไปถึงการเป็นมะเร็งในลำไส้ได้เพราะฉะนั้น่กินบ่อยๆ
ค่ะ ใช
กินเพื่อให้ระบบขับถ่ายดี แล้วก็เชื่อว่า มีสารอาหารที่อยู่ในนี้มันสามารถป้องกันมะเร็งได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ในวันข้างหน้าเราก็อาจจะปลอดภัยจากการเป็นมะเร็งลำไส้ได้
ได้เลย
ก็ฝากทุกคนเอาไว้ครับผม
สำหรับใครนะคะที่อยากให้ บาลานซ์ F Fiber Detox ของเรานะคะได้ดูแลสุขภาพภายในนะเรื่องลำไส้นะคะแบบที่อาจารย์หนึ่งนะคะได้ให้ บาลานซ์ F ดูแลนะคะก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องทางข้างล่างนะคะเบอร์โทรข้างล่างนะคะสามารถโทรได้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์หนึ่งมากเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องราวให้เราได้ฟังนะคะแล้วก็ให้ บาลานซ์ F ได้ดูแลสุขภาพค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับผม
ค่ะขอฝากอีกนิดนึงนะคะทุกๆคนนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะย่อมถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะวันนี้ชิปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ